รับพรภาษาไทยก็คุยกันนิดหนึ่งขอโอกาสครูบาอาจารย์วันนี้เป็นของพ่ออยู่บ้านใด
กุดชุมครับ
กุดชุมโอ้ผมก็เคยเคยเห็นเออเคยเคยมาอยู่บ่ เทื่อแรกแม่นบ่
ก็ เพิ่งมา เพิ่งมาสองสามเทื่อนี่
เอาสองสามเทื่อพัด เออจำเออจำบ่ได้คือว่าเนาะเออ เอามือลงก่อนก็ได้นั่ง นั่งตามสบาย อ่า อ่าวันนี้ก็เป็นมื้อ ภาวนา ออกพรรษาของพระสงฆ์ ทั่วประเทศ ทั่วสังฆมณฑล เป็นมื้อภาวนาเพิ่น การภาวนามีอยู่สามอย่าง หนึ่ง การได้เห็นกันก็ดีคนเฮาอยู่นำกันนี่เห็นกันซุมื้อ บางเทื่อเฮ็ดผิดพลาดต่อกันโดยกายวาจาใจ เพิ่นเรียกว่าการเห็น สองการได้ยิน ได้ยินผู้นั้นผู้นี้ว่าจังซั่นจังซี่นี่ก็เพิ่นบอกว่าการได้ยิน การการเห็นการได้ยิน การ อยู่ร่วมกัน แล้วก็ความสงสัย เพิ่นให้ภาวนาต่อกันโดยเฉพาะ ผู้น้อยบอกผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่บอกผู้น้อยได้คันเป็นโยม ผัวเมีย อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ภาวนาต่อกัน พอเฮ็ดผิดพลาดไปก็อย่าถือโทษโกรธเคือง ให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นคือการเป็นภาวนาการภาวนาต่อกัน ชีวิตก็ผาสุกบ่ว่ามิตรภาพนี่ โยมคือกัน เวลาเฮ็ดหยังผิดพลาดต่อกันนี่ มันมีสู่คนความผิดพลาดไอ้ความบกพร่องนี่มีสู่คน แต่ว่าเฮาก็ขอขมาเป็นคือจั่งผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือกันนะ ขอขมาลาโทษเพิ่นภาวนาต่อเพิ่นลูกหลานเฮ็ดผิดอิหยัง พ่อแม่เพิ่นก็ยกโทษให้ขอเพิ่นอดโทษให้เฮาบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม ผัวเมียภรรยากันนะเป็น ผู้ผัวเป็นผัวนี่ก็ซ้ำเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นคู่บารมีกัน ภาวนาต่อกัน ผิดพลาดไปก็ตั้งเริ่มต้นใหม่อย่างเพิ่นบอกว่าภาวนาต่อกันท่านภาวนาต่อกันแล้วนี่ มันสิสำบายมันสิโล่งใจมันสิบ่มีหยังติดขัด บ่ว่าไป คือจั่งตายจากกันนี่ไปด้วยกายก็ดีวาจาก็ดี วิญญาณต้องรับทราบมันสิรับทราบบ่มีหน่วยขนาดยังเป็นๆอยู่ก็ยังเออก็ยังบ่ให้อภัยกันอยู่ จังว่าเพิ่นบอกว่าช่วงเรามีชีวิตอยู่อยู่นำพ่อนำแม่อยู่นำครูบาอาจารย์ อยู่นำไอ้ ผัวเมียภรรยาสิก็ภาวนาต่อกันบ่ถือโทษโกรธเคืองให้อภัยซึ่งกันและกันเมตตาต่อกัน ถ้าเมตตาต่อกันแล้วนี่ มันสิโล่งใจกัน อ่ามันสิโล่งใจกันทุกอย่าง มันสิมีความสุขครอบครัวมีความสุขเจริญงอกงามไพบูลย์ทุกอย่าง แต่ว่าการภาวนากันการขอขมาลาโทษนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นการแผ่เมตตา บ่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นการแผ่เมตตาพรหมวิหารธรรม เมตตาต่อกันกรุณาต่อกัน มุทิตาต่อกันและอุเบกขาต่อกัน มันมันจังชีวิตยังร่มเย็นผาสุข ฉะนั้นญาติโยมกับผู้ใดทำบุญตลอดถ้วนไตรมาสในพรรษา มาวัดโดยเฉพาะมันว่ามาตวัดเฮานี่ไปทุกวัดที่เฮามีโอกาส ไปเบิ่งทุกวัดไปสะสมบุญทุกวัด ไปทุกหม่อง ตลอดถ้วนไตรมาสโดยเฉพาะครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์จำพรรษา เริ่มต้นตั้งแต่เดือนเก้าปีนี้เข้าพรรษา เพิ่นเรียกว่า ซ้ำเดือนเก้านะเพราะมันเป็นแปดสองหนแต่ว่ามื้อนี้เป็นมือออก ไอ้เพ็ญสิบเอ็ดค่ำ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นมือออกพรรษาหลังจากนั้นก็เป็นกฐิน ช่วงเข้าพรรษาสามเดือนนอกพรรษาเก้าเดือน บางคนนี่งดเหล้าเข้าพรรษานี่สามเดือนแต่ว่าเก้าเดือนไปกินเต็มที่ ขาดทุนเป็นว่าโยมสุขสันต์ ขาดทุนอยู่ว่าเออขาดทุนแต่ว่าผู้กินเป็นว่าเป็นอย่างนี้กินเพราะบำรุงร่างกายของทุกอย่างมันก็เป็นยารักษาโรคเป็นเภสัช ฉะนั้นญาติโยมทุกคน พระก็ถือโอกาส ท่านได้กล่าวร่วมด้วยกายวาจาใจคือกันนะพระบอกบอกจังสันจังสี่กันญาติโยมก็อดโทษให้ ครูบาอาจารย์ให้พระสงฆ์ด้วยกิริยาการจึงได้กระสร้างเข้ากันเมตตาต่อกัน โยมเมตตาพระพระเมตตาโยมต่างคนต่างอภัยซึ่งกันและกัน มันก็บ่มีโทษมีภัย วจีกรรมกายกรรมมโนกรรมสามอย่างนี้ มันว่าสิไปให้อภัยกันตอนขึ้นเมรุนี่มันมันสายไปแล้วว่าไงเสียร่อง นะมันสายได้กันไปไปขอขมาตอนหน้าเมรุนี่มันสายไปแล้ว ฉะนั้นพุทธองค์พุทธเจ้าเฮานี่ก่อนสาวกสินิพพานนี่ มาขอขมาพุทธเจ้าตอนเป็นๆหลังจากนั้นก็เข้าสู่พระนิพพานดับขันธ์ จึงว่าญาติโยมเฮาส่วนมาก พยายามระลึกอยู่ตลอดเฮาอยู่นำพ่อนำแม่คือจังมีสามีภรรยา ลูกเต้าทุกคนนี่ก็รู้จักหน้าที่ของเจ้าของ บ่ก้าวก่ายหน้าที่เป็นลูกบ่ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่นะ เป็นลูกก็ฟังเชื่อฟังพ่อแม่ เป็นผู้ผัวเมียคือกันนะเชื่อฟังเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันมันมันจังลงใจกันมันจังมีความสุข ฉะนั้นญาติโยมทุกคนมื้อนี้ก็ให้ภาวนาต่อกัน โดยเฉพาะพระสงฆ์หลังจากเที่ยงคืนพระก็สิไปภาวนาออกพรรษาอยู่ วัดป่า ธรรมวิเวกหลวงพ่อสมบัติที่นี่ อำเภอเซมูลเป็นภาวนาออกบ่ายสองโมง ญาติโยมสงสัยว่าเป็นอย่างคือบ่ภาวนาอยู่วัดเจ้าของ ภาวนาอยู่วัดเจ้าของก็ได้แต่ว่าไปภาวนานำครูบาอาจารย์ในสงฆ์หมู่ใหญ่ เฮาสิได้คติได้ได้ธรรม ฉะนั้นญาติโยมช่วงยามมื้อแลง ผู้ใดอยากมาเวียนเทียนเวียนเทียนหมายถึงว่าบูชา จุดประทีปห่วงเขาบูชา พุทธธรรมสงฆ์นี่ก็มาได้ ทำวัดหกโมงหลังจากนั้นก็เวียนเทียน บูชาพุทธธรรมสงฆ์บูชาไอ้ ไอ้เข้าม่านหยังเขาเอิ้นหยังก็ผมเอ้ย เออเขาเอิ้นอิหยัง
ม่านเข้าค่ะ
เอาม่านเข้าอยู่ต่อเขาเจ้าเอิ้นบูชาหยังโบราณ
บูชาพระแม่โพสพ แม่โพสพ
เอาก็ว่ามันมีชื่อเอิ้นอยู่นะเออ
<chuckles>
เขาเอิ้นหยังบ่ยัง เวลาเขาเจ้าไปตั้งประทีปไว้นี่เขาไปบูชาข้าวบูชาน้ำนี่เอาข้าวม่านไปเขาเอิ้นหยัง เอาบ่จักจักคนนะยายพ่อน้อยเขาเจ้าเอิ้นหยังพ่อน้อย
มาจาก <chuckles>
เขาเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นหยัง
กราบนิมนต์พระอาจารย์ <chuckles>
บ่จักชื่อกันแสดงว่าญาติโยมอยู่นี่เออ เป้าหมายก็คือจังบูชาไอ้เอาบูชาข้าว ข้าวน้ำบูชาตลอดไอ้ที่เฮาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินบูชาเจ้าเจ้าแม่โพสพ เจ้าแม่ ธรณีคือบูชาทุกอย่างนี่มีคุณเบิด แต่ว่าเฮาเฮ็ดหยังนี่เฮาคันเฮาใจดีๆปลูกผักก็งามแมงบ่กิน คันใจร้ายไปปลูกผักบ่งามนี่มันเหี่ยวมันแห้งมันหดลงสังเกตว่าเฮาสิตั้งจิตปลูกต้นไม้ต้นใดก็ช่างคันจิตใจเบิกบาน จิตใจมีความสุขไปปลูกต้นไม้ต้นนั้นสิร่มเย็นเป็นเป็นหน่วยเป็นผลให้เฮาเด้ บ่แม่นธรรมดาสังเกตเบิ่งจิตเจ้าของนี่จิตร้อนๆไปปลูกบักพริกบ่เป็นหน่วยเด้ บ่เป็นหน่วยอีหลีลองลองเบิ่งมันพาเว้าเล่นเด้ คือจังพ่อหึมนี่มือเย็นปลูกหยังก็ได้กินยายวันนี่ปลูกบ่ได้กินเด้ ยายวันนี่แล้วโลดนี่บ่บ่ได้กินให้พ่อหึมปลูกให้กิน อ้าวฉะนั้นสรุปแล้วเราก็มา อ้าวเวียนเทียนเข้าเข้าหาสู่พุทธธรรมสงฆ์เข้าหาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นญาติโยมก็อยู่ไกลวัดใดเราก็ไปวัดนั้น การจุดประทัดการจุดอิหยังเราก็พอประมาณ อย่าไป อย่าไปเสียเงินหลายอย่าไปเสียเงินหลาย ฉะนั้นมื้อนี้ขออนุโมทนานำญาติโยม ทุกคน ที่อุปถากอุปถัมภ์ศาสนามาโดยตลอดบ่เฉพาะในพรรษานี่ ช่วงเฮามันตายจากกันไปข้างหนึ่งเลยนะเฮ็ดในพุทธธรรมสงฆ์นี่ภาวนาต่อเจ้าของเลยว่าเฮาสิเฮ็ดในพุทธศาสนา จนตายธาตุขันธ์แตกไปข้างหนึ่งเฮาจังสิเซาจนว่าเข้าสู่พระนิพพาน เอาให้ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ภาวนาต่อพ่อต่อแม่ขอขมาพ่อแม่สิ่งใดเฮ็ดผิดพลาดไปเฮาก็บ่เฮ็ดอีก เฮ็ดแต่สิ่งที่มันดีเฮ็ดแต่สิ่งที่ที่มันเจริญมีสัจจะบารมีต่อเจ้าของ เลิกลดละสิ่งใดควรควรเลิกลดละเฮาก็เลิกลดละบ่เฮ็ดบ่เอาบ่กระทำเฮ็ดแต่สิ่งมันดี เพื่อเพื่อร่างกายเพื่อจิตใจเจ้าของเองให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดประกอบถูกต้อง ตามหลักคำสอนของพุทธองค์ขอความปรารถนาจงสำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัต ยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพ ทุกขโลกภยาเวลาโสกาสัตุจุปัตถวาอเนกาอันตราย ปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒ จยาสวาสตวาสาจะอายุจะคีวสิทธิภวันตุเตมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุ ตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตม เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตวัน เกสีเสปทาวิโกคะเลอภิเสเกสาปพุทธา อาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุ ปะภา สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธัมมจา สุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทา นิขัตตวานลพันตเถ ปาทาคิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต พมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพ นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต